คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะมาส้มซาพาปั่นนะคะ พาทุกคนมาค่ะค่ายนิวินนะจ๊ะ พร้อมแล้วก็มาเลยค่ะ มาหาทุนสองหมื่นนะคะ มาเลยจ้ะเบ็ดซี่ร้อยเด้อค่ะพี่น้อง อ้าว เปิดมาก็ใส่เลย สุดยอดจริงๆนะคะ กำไรล้วนๆบอกเลย เอามาอีกแล้ว โอ้โห สุดยอดว่ะ อีกแล้วว่ะ โอ้โห สุดจัด สุดจัด นะคะ มา ไปเลย ไปเลยจ้า โอ้โห คิงต่อค่ะ โอ้โห สุดยอด โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบ เอา ไปหาเคค่ะ เอต่อไปจ้ะ โอ้โห มาอีกหนึ่งพันป๊าด มาเลยเด้อสูมาเลยเด้อ สูมาเลยเด้อนะคะ ไปหาพันแปดค่ะ ไปเลย โอ้โห สิบต่อจ้ะ โอ้โห ไปค่ะ ป๊าด เอาไง ป๊าด เงียบกิ๊บ ป้าสู เออ เอค่ะ หกร้อยบาทพี่น้อง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะที่ส้มซ่าพาปั่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ สุดจริง สุดจริงไม่ติงหนัง ตังนิง ชะเอิงเอิงเอยนะคะ โอ้โห โอ้ย มาอีกแล้ว กินไปเลยหกร้อยบาทจ้า โอ้ย วงหล่อมากเนี่ยแม่ วงล้อสักหนึ่งกลุ่มแตกๆนะคะ อาแปะอาใจของเรานะคะทุกคน มาค่ะ ได้บ่เนาะมื้อนี้ โอ้เนาะ โล่งโจ้งโล่งโจ้ง โล่งโจ้งโล่งโจ้งมากแม่ โอ้โห โอ้โห ไปค่ะ ไปเลย ไปค่ะ ไปเลยค่ะ อือหือ ไปก่อนเลยจังหวะนี้ ป้าด โอ้โห ไปเลย โอ้โห เอาไง เจ โอ้โห ตายแล้ว เอาได้บ่เอา เออ ไปวาย ไปเลย คิง ต่อไปอีก โอ้โห เอ้า มันอาจได้อะไรพี่น้องเอ้ย สมัยศูนย์ค่ะ เอาได้แต่ นอนมาบัดนี้ โอ้ยวงล้อคือบ่หายมาแน่นะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะอาแปะอาใจนะคะ หรือว่า เกมอื่นๆนะคะ กินเลนนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อนะคะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะจ๊ะเนาะ วันนี้สวัสดีค่ะ